สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับพี่นะครับ ช่องโก้หนึ่งไม้ด่างและโคโลคาเซียทุกชนิดนะครับ วันนี้พี่จะมาใส่ปุ๋ย เค เอ็น สอง ชนิดเม็ดละลายช้าแบบเคลือบโพลิเมอร์นะครับ ให้กับเจ้าโคโลคาเซีย เลมอนไลม์รีเวิร์สนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่า เจ้าตัวรีเวิร์สนะครับ ใบเขาจะเป็นสีเขียวอ่อนมากกว่าสีเขียวเข้มนะครับ แตกต่างกับเลมอนไลม์ ตัวธรรมดานะครับ ที่สีเขียวเข้มจะมากกว่ามากกว่าสีเขียวอ่อนนะครับ ไม่สับสนกันนะครับ วันนี้เราจะมาใส่นะครับ หนึ่ง หนึ่งช้อนต่อ ยี่สิบ วันนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปลอดภัยใส่ใต้โคนได้เลยนะครับ โอเค ยี่สิบ วันจะใส่หนึ่งครั้งนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ จะมีคุณสมบัติ มีธาตุอาหารตามที่พืชต้องการ ใส่ได้ทุกพืชทุกชนิดเลยนะครับ ตามในสวนนะครับ ใส่ได้ทุกชนิดเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ใหญ่มากใบ ทำให้โคโลคาเซียเรา ใหญ่มาก โอเค วันนี้ก็ จบภารกิจการใส่ปุ๋ยไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ